เฮ้ย เจอแล้ว
ของเล่นตระกูลมาสไรเดอร์
อุปกรณ์แปลงร่างต่างๆของอุลตร้าแมน
ของสะสมในขบวนการซูเปอร์เซนไต
อีไตอีไตอีไตเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ยังไง
ยังไงอะ
ยังไง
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 ก็สั่งซื้อสิ ที่ร้าน Toy Forever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอด การลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย
まさにれないさ君は僕にどれくらいの罪。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับว่าเรานะครับผม โฟร์ฟัน
Today Ranking ว่าเย่
แรงเก่ง
เดี๋ยวผมไปจองเมนให้คุณมอส <laughs> วันนี้เรากลับมาในรูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่ยังไง
รูปแบบใหม่ที่มีอ่าอันฟินอก
ได้ขายไปแล้วหนึ่งตัว
ครับผม
อืม
เรามาจัดอันดับเกี่ยวกับไรเดอร์มาดีกว่า
เกี่ยวกับไรเดอร์พ่อซี
เกี่ยวกับพ่องตายเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
อันดับที่สิบครับผมแจ็คครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
ตายอย่างไร้ค่านั่นเองฮะ
ตอนนั้นเลยจอมเวทสีขาว
ครับผม
พ่อของโคยามิ
ครับ
ไล่ตามลูกสาวไป
อ่ะฮะ
ลูกสาวมันดื้อไงมันไม่เอางานเอาการ
มันรั้นน่ะ
มันรั้นยังไงอะ
รั้นยังไงไม่ไป
รั้นยังไงก็จะไปอยู่กับฮารุโตะ
เพราะฮารุโตะเนี่ยหำเลี่ยมทอง
อยู่กันทั้งคืนเนี่ย
ครับผม
ทองคำเต็มหน้าบ้านไปหมด
โอ้โหอันนั้นอะไรกันแน่เนี่ยเออ
เออแล้วเขาได้เจอกับฮารุโตะไงแต่ว่าเขาจะเอาโคยามิกลับบ้านไงเพราะไอ้ลูกสาวนี่มันดื้อ
ยื้อยุดฉุดกระชากกันให้ได้
ต้องปะทะร่างกายกันหน่อย
แต่พอปะทะเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันออกแนวแบบว่าเล่นสาดน้ำกันมากกว่า
เหมือนกับไปเล่นน้ำเล่นทะเลกันมากกว่า
เออมันสนุกกันสองคน
จนแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
ก็เลยต้องปะทะกัน
แต่ว่าฮารุโตะเราเป็นไงฮะ
เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป
โอ้โห
จอมเวทสีขาวหรอกลูกกลับบ้านลูก
แต่ว่า
เกมลินเนี่ยได้มาฟันข้างหลัง
โอ้โห
ฟับหนึ่งพอฟันเสร็จปุ๊บพ่อจะบอกอะไรโคยามิ
ยังไงฮะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยตายก่อน
กลายเป็นผุยผง
อันดับที่เก้าครับผมแจ็คครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
คิดจะตายก็ตาย
หลังจากที่ประธานฮานางาตะเนี่ย
ครับผม
จะไปหาลูกสาวของตัวเอง
ใช่ฮะ
คือจะไปอบกอดแบบดูดดื่มแต่ว่าคุสกะมาไง
พ่อเป็นอัลเฟนอกให้กูเกลียดมากกะเราก็เลยต้องจะไปฆ่าพ่อเราละ
บอกว่าพ่อตายซะเถอะ
แต่ว่าพ่อบอกว่า
หยุดแค่นั้นหยุดเดี๋ยวนี้
ก็ดูซะ
วิวัฒนาการของพ่อเนี่ยมันเกินขีดจำกัดแล้ว
ใช่ แล้วพ่อก็สลายกลายเป็นผุยผง
อันดับที่แปดครับผมแจ็คครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
หมดประโยชน์ก็ตายซะ
หลังจากที่พ่อเนี่ยได้เปิดเผยความจริงว่ามินิมิโคทาโร่ลูกเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาละ
ผมคืออะไรพ่อ
อันเฟนนอก
เอาอีกแล้วอ่ะ ช่วงนี้มาทีๆมาก
<laughs> จะขายให้ได้
ก็คือคาเมนไรเดอร์แบ็กนั่นเองฮะ
ผู้สร้างสรรค์ในตำนานพ่อยังไม่ได้พูดอะไรเลยพ่อโดนลากไปแดกแล้ว
พ่อเขาให้บทพ่อพูดแค่นี้
พ่อมึงก็ไม่ได้ดูเลยมึงนัดมาที่เนี่ย แล้วก็ตายในตอนจบ
ครับผม
จนท้ายแบ็คนี่คือซึ้งเลยคือซื้อซื้อยังไง
โอ้โห ซื้อแบบว่า ขออีกจีหนึ่ง
พิกัดวิเศษสุขบ้านหลังที่สี่
ก็โดนรวบตัวกันไปแค่แค่นั้นแหละ
อันดับที่เจ็ดครับผมแจ็คครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
ชั่วยันเงานั่นเองฮะโอ้โห
หลังจากที่โกไดเนี่ยที่จริงมันมันก็คือพ่อของโกหรือมาร์เริ่มมัดมันชั่วช้ามาก
ครับผม เขาเนี่ยไปปล้นไอเดียของ คุณเบลคุงอ่ะจนทำให้ตัวเองอ่ะสร้างโกไดขึ้นมา
แล้วก็แบบว่าจะทำการเปิด Ultimate Global Fit อีกครั้งหนึ่งไงแต่ว่าไดได้มาห้ามปรามไว้โกไดเนี่ยก็เลยต้องมาสู้กับมาร์คและกับเชดแต่ว่าเชดมันตายฟรีอ่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
จนทำให้มาร์คได้รู้สึกว่าจะโกรธมาก
โอ้โหอันนี้คู่ขุดทองเขาเลยอ่ะจะมาฆ่าเขาไม่ได้
คู่รักเขาเลยคือเขาต้องมีทำการรวมร่างหน่อย
ครับผม ครับผม
กลายเป็นเชดมาร์คเราก็ทำการต่อสู้กับโกได
ครับผม
ทำไมโกไดมันกากจัง
เพราะว่าเขาไม่คิดว่าลูกจะมีพลังมหาศาลขนาดนี้
ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะอัปเกรดได้ทุเรศขนาดนี้
ครึ่งท่อนครึ่งบนครึ่งล่างอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็พ่ายแพ้ไปแต่ก่อนจะตายเนี่ยขอพูดสักหน่อยเถอะในล่าเข็มขัดอะไรบอกว่าไอ้พวกโง่แต่โกรู้สึกว่าจะโกรธมาก
แต่ว่า เอา เพราะว่ามึงพูดเยอะเกินไปแล้ว
มึงฆ่าแฟนกูก
เออ็
เลยเอาขวานไม่สบายอ่ะ
ขวานอะไรไม่สบายฮะ
ขวานจาม
เล่นอีกแล้ว <laughs> ซ้ำซากมาก
เออ
แต่ว่าพ่อก็บอกว่าลูกลูกจะฆ่าพ่อเหรอ
เฮ้ย
ชั่วขนาดนี้ตายไปซะ
อันดับที่หกครับผมใจครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
ชายผู้เสียสละนั่นเองฮะ
หลังจากที่พ่อของฟิลิปเนี่ยปะทะร่างกายกับฟิลิปและโชทาโร่แล้ว
ครับผม
รู้สึกว่าพ่อของฟิลิปเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้ว
มันแก่เกินไปละ
มันแก่เกินอายุขัยอันควรแล้ว
ครับผม
แล้วบ้านก็ไฟไหม้ด้วยไง
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
แล้วลูกสาวอยู่ในนั้นเนี่ย
โอ้โหด้วยความเป็นพ่ออ่ะ
จิตใจเมตตาและปราณี
เขาก็เลยต้อง
กระโจนเข้าไปในบ้านนั้นแล้วบอกว่าลูกลูกโอ้
สกูปชีวิตหรือเปล่าฮะ มันจะรันทดอะไรขนาดนั้น
<laughs> แล้วก็ตายในกองไฟ
โอ้โห
ส่วนลูกสาวเนี่ยนำตัวออกมาแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกพ่อให้พ่อตายฟรีได้ไงเนี่ย ไอ้บ้า
<laughs> อันดับที่ห้าครับผมใจครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
แพ้ขนาดนี้ตายดีกว่า
หลังจากที่ดันมาซุมุเนะเนี่ย
ครับผม
ต่อสู้กับเอ็กเซห้ำหั่นกับเอ็กเซมานานแสนนานเหลือเกิน
โอ้โหหลายรอบมากอะ
คือต่อสู้กันไปกันมาเหมือนสุดท้ายเหมือนจะชนะแล้ว
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ที
ทำไมโดนเอมุร่างคนเนี่ยต่อยทีกระเด็นเลยอ่ะ
เพราะว่าเขามีพลังแฝง
เพราะเขาเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าหนังอ่ะมันเหลือแค่ตอนเดียวแล้วให้มันรีบตายๆจบๆกันไป
ครับผม โอ้โหมันไม่ได้ละ
แล้วก็โดนไรเดอร์คิกจะตายแล้วไงแต่ว่าเอมูเลยบอกว่าประธานไปมอบตัวขอร้องเถอะมึงไม่ไหวแล้ว
ครับผม ใช่ ประธานแพ้แล้วเห็นไหมเนี่ย
แต่ประธานไม่คิดอย่างนั้นฉันจะมาตายแบบหมาข้างถนนไม่ได้
ฉันคือดันมาสุมาเนะนะ
แล้วเขาก็กาฉันเนี่ยอย่างนี้ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็มาอม
ไม่ใช่ละเขาเอามาจี้
<laughs> เออ
เอามาจี้ใส่ตัวแล้วก็ โอ้โห กำลังลนไฟหรือว่าอะไร <laughs> ไม่ใช่ละเขาเอามาจี้เสร็จแล้วเขาก็สลายกลายเป็นผุยผงไป
ครับ
แล้วเขาก็ตายไปโอ้โห
อันดับที่สี่ครับผมใจครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
พ่อมาทำไมฮะ
หลังจากที่ศาสตราจารย์คาสึรากิเนี่ยได้ทำการแฝงตัวอยู่กับอีโว
ครับผม
มานานแสนนานเหลือเกินและคอยช่วยเหลือเซนโตะแบบลับๆลับๆล่อๆ
ใช่ครับผม ครับผม
แต่ว่าในท้ายที่สุดก็สามารถชนะอีโวจนได้
จนทำให้พ่อเนี่ยเปิดเผยตัวตนบอกว่า
ฉันเนี่ยอยู่ข้างลูกมานานแล้วแต่ลูกไม่รู้ตัว
ถ้าเกิดไม่ทำอย่างเงี้ยลูกก็จะไม่มีพลังลูกก็จะกำจัดอีโวไม่ได้
หลังจากนั้นอุสมิก็โผล่ขึ้นมาเอานี่มันเป็นอีโวนี่
อ้าว ตาแดงมาเลยอ่ะ
แล้วก็บอกว่าแกหักหลังฉันเหรอตายซะเฮ้ย
เออ
โอ้ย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 
พ่อน่าจะเป็นกระเทยแก่ๆแล้ว <laughs> เสียงอย่างนี้บ้าบอเสียงอะไรเนี่ย
และท้ายสุดพ่อเนี่ยก็เลยฝากลูกเนี่ยขายของต่อด้วย
อ่ะเอาไปขายของใน The Movie Be the One ด้วย
โอ้โหมึงยังมาขายของอีกเหรอพ่อ
บันไดเขาสั่งมา
ตายแล้วมึงยังมาขายอีกเหรอ
แล้วพ่อก็ได้ลูบหัวไปทีหนึ่งแล้วก็จากไปอย่างไร้ค่า
ตายอย่างนี้เลย
ครับผม
อันดับที่สามครับผมใช่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใช่ครับ
ยิงเต็มเบ้าตานั่นเองฮะ
หลังจากที่คุโรไนโอโตยะเนี่ย
เขาเนี่ยทำการต่อสู้แบบยาวนานละ
ต่อสู้ในฐานะของคิบะแห่งความมืด
โอ้โหเขาเป็นคนธรรมดานะ
แต่เขาใช้คิบะไงร่างกายเขาเลยทรุดโทรมเรื่อยๆตอนท้ายสุดเขาก็เลยส่งวาทารุกลับบ้านพร้อมกับยิ้ม
มันเลยไม่ไหวอ่ะ บอกว่า
บอกว่าลูกไปเถอะพ่อยังสบายดีพอลูกกลับไปปุ๊บเนี่ยมึงนอนเลย
บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วกูสัตว์เก่งตั้งนาน
<laughs> ไม่ว่า ลูกกว่าจะไปแล้วมายะ
เหลือเราแค่สองคนแล้วนะ
แล้วก็ต้องคนหำพี่แข็งแล้วตอนนี้ <laughs> มัน
ไม่ไม่ไหวแล้วสุดท้ายเนี่ยขอสักน้ำหนึ่งแล้วกันนะ
เออปล่อยนอกก็ได้
เขาก็เลยจัดการน้ำหนึ่งทีแล้วเขาก็ชักออกมาปล่อยนอก
เออ
กะจะปล่อยใส่ปากไงแต่มันมันผิดมือมันสั่นแล้วตอนนั้นอะ
เออ มันมันจะตายแล้วไง
ปึ๊ดโดนเบ้าตาเต็มๆเลย
อ้าวชิบหายมายะตาบอดเลย
ใช่ทำให้มายะเนี่ยรุ่นลูกอ่ะเขาก็เลยแปะตาไว้
เอออันดับที่สองครับผมแจ็คครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
พ่อเมื่อไหร่มันจะตาย
หลังจากที่เกนโตคุเนี่ยไปช่วยพ่อของเขาเพราะพ่อของเขาเนี่ยเป็นกบฏการเมือง
ครับผม โดนขังคุกไว้อยู่ไง
แล้วก็บอกพ่อฉันร่วมมือกับอีโวเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะช่วยพ่ออยากให้พ่อจดจำลูกคนนี้ไว้
พ่อก็เลยบอกว่าอืมดีมากลูก
แล้วก็พาพ่อไปข้างนอกไงแต่ว่าคุณอุสมิโผล่มาพอดีไงไม่รู้ว่าเป็นเวรยามหรือเปล่า
ครับผม ไม่ว่ารู้ทุกเรื่องอะ
แล้วก็กดสวิตช์ไงแล้วทำให้เกนโตคุมันช็อต
ไม่ได้แล้ว
แล้วก็นอนลงไปกับพื้น
แล้วอุซุมิได้โอกาสแล้ว
ก็เลยเอาตีเนี่ยมาขยี้หลัง
ขยี้ยังไงฮะ
อ้า
โอ้โหอา อา อาโอ้โห
โอ้โห
เบ้าตาเหนียวด้วยเนี่ยแล้วพ่อเห็นอย่างนั้นก็ทนไม่ไหวแล้ว
ก็เลยจะมากระแทกคุณอุทุมิเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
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 แล้วก็โดนจับไปแต่ว่าเคนโทคุเขาไม่ยอมแค่นั้น
แล้วเขาก็ไปช่วยพ่อไงในการต่อรองเจรจาแลกอีโวไดเวอร์กัน
แล้วก็ช่วยพ่อออกมาได้
และพ่อจะออกมาไงแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยพ่อเสือกโดนอีโวเนี่ยฆ่าไปในการปกป้องลูกของตัวเอง
ครับผม เพราะ เพราะด้วยความเป็นพ่อไง
และพ่อก็นอนลงมาไงเกนโทคุเลยพ่อเออ
ยังไงพ่อ
พ่อลูกต้องปกป้องโลกนี้เอ้ยลูกต้องปกป้องประเทศนี้ เออ
พ่อ พ่อเงียนหรือเปล่า เอาดีๆพ่อ
ลูกต้องปกป้องประเทศนี้
ครับผม
อ่า
พ่ออย่าพึ่งพ่อ
เออ เออ
พ่อ
เออพ่อมึงตายไปพ่อกูรำคาญมึงแล้ว
อย่าพึ่ง
พ่อก็เลยบอกว่ากูไม่ใช่พ่อมึง
ซ้ำซากแล้วเขาบอกว่าฝากที่เหลือด้วย
แล้วก็ตายอู้ตายอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
เฮ้ยนั่นมันตายง่ายๆอย่างนี้เลย
เพราะว่าพ่อแก่แล้ว
อันดับที่หนึ่งครับผมใช่ครับอ่ะเรามาลุ้นกัน
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นฉากไหนเป็นมาสไรเดอร์คนใด
ครับ ก็คือ
ก็คือ
คือ
ก็คื มาสไรเดอร์ เอ็กซ์ นั่นเอง ฉากนี้ชื่อว่าฉากว่าอะไร
ระเบิดคาตานั่นเองฮะ
หลังจากที่จินเคสเกะเนี่ย
ครับผม
ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โดนยิงจนเขาได้ตายไปแล้ว
แต่พ่อก็แบบว่าเฮือกสุดท้ายแล้วอะ
พ่อก็เลยทำการดัดแปลงลูกตัวเองให้กลายเป็นคาเมนไรเดอร์
ครับผม
เอ็กซ์ แล้วชินเคสเกะก็โผล่ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็มีการแนะนำจากคุณพ่อ
ว่า
อาวุธชิ้นนี้ทำแบบนี้รถไรเดอร์สามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับผม พ่อเตรียมการให้ลูกแล้วลูกจนไปจัดการไอ้พวกองค์กรก๊อตได้ละ
แล้วที่เหลือฝากกดสวิตช์ให้พ่อด้วย
แต่พอชินเกสเกะได้กดปุ๊บ
ปุ้มอ้าว
ไอ้พ่อ
พ่อพ่ออยู่ในจรวดนะพ่อ
พ่อตายอย่างนี้เลยพ่อระเบิดแล้ว
flashback ขึ้นมาเลย
ครับผม
พ่อทุ่มลูกมันน่าจดจำตรงไหนวะโดนทำร้ายร่างกายตั้งแต่เด็ก
ความ ความทรงจำมึงดีมากเลย
มึงอยู่ได้ยังไงตอนเด็กๆเนี่ยก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับสิบอันดับมาสไรเดอร์พ่อของตายเป็นยังไง
ครับ หลายคนก็อาจจะสนุกสนานกับในวันนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยเลย
เหมือนเช่นเคยเลย
ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราไปที่
Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบทำไมคุณแจ๊คถึงไม่ตอบเขา
เพราะว่าผมกำลังเก็บเงินซื้อกล้องเพื่อจะให้ถ่ายหน้าพวกเราอยู่
โอ้โห
ใครสนใจก็สนับสนุนเรามาได้ใครอยากดูอุปกรณ์แปลงร่างไรเดอร์หรือต่างๆเนี่ยไปดูได้ที่ Toy Forever
ถูกแน่นอน
ถูกหลอกแน่นอน หยอกก็หยอก
<laughs> ครับ
วันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
小手先の平気なじゃのののまさにれないさい君は僕にどれくらいの罪を問う。さんじゅう。